คุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะ คือเมื่อวานนี้คือตอนนี้สวมหมวก2ใบ <laughs> นะคะใบหนึ่งเนี่ยก็เป็นใบของ ผู้ที่หาเสียงในฐานะหัวหน้าพรรคการเมือง อีกใบหนึ่งก็อยู่ในฐานะของนายกรัฐมนตรีด้วย พอมีถ้อยคำแบบนี้ออกมาจากคนที่มีตำแหน่งแห่งหนในรัฐบาลของกัมพูชา คุณอนุทินก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ บอกว่าตามที่รัฐมนตรีกัมพูชาพูด สิ่งที่เราสร้างกันมาความภาคภูมิใจที่อยู่ในสายเลือดของเรา ใครก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้ และไม่มีสิทธิ์มาบอกว่าใครจะเลือกใคร คนไทยทราบดีว่าเลือกคนไหนเลือกพรรคไหน ความเป็นเอกราชและอธิปไตยของประเทศไทยเป็นอย่างไร ตนว่าไม่จำเป็นต้องพูด ผลงานและสิ่งที่กระทำไปก็เป็นผลงานที่ประจักษ์อยู่แล้ว และนอกจากนั้นคุณอนุทินก็ยังบอกว่า ผมนี่แหละ นะคะ คือนักข่าวถามว่าจะทำยังไงให้ประชาชนมั่นใจ เพราะคำพูดบอกว่าหากเลือกอนุทินจะทำให้เกิดสงครามครั้งที่3 คุณอนุทินก็บอกว่าผมว่านี่แหละเขากลัวว่าอนุทินจะมาเป็นนายกมาก เพราะฉะนั้นประชาชนต้องให้อนุทินกลับมาเป็นนายก จะได้ไม่มีใครมาใช้วาทกรรมข่มขู่ และไม่มีทางที่คนอย่างผมจะยอม อย่าว่าแต่กัมพูชา ใครก็ไม่สามารถรุกล้ำก้าวล่วงอธิปไตยและเอกราชของไทยได้ สิ่งเหล่านี้ตนก็มีมาตั้งแต่เกิดเหมือนกัน คนไทยทราบดีว่าเราไม่มีอะไรเสียหาย เรามีแต่ได้ความเข้มแข็งและได้ความยำเกรงกับคนที่คิดจะมาท้าทายกับเรา นี่ต่างหากเป็นสิ่งสำคัญ เห็นไหม คือเตะบอลเข้าเท้าคุณอนุทินเลยอ่ะ คุณอนุทินก็ซัดเข้าโกเลย เห็นไหมเขากลัว เขากลัวผม กลัวผมจะมาเป็นนายก เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องให้อนุทินกลับมาเป็นนายกอีกรอบหนึ่งนี่ <laughs> ถึงบอกไงว่ากกต.คะตรวจสอบด้วยนะคะ ว่าภูมิใจไทยได้ลงชื่อเขียวรามีเป็นผู้สนับสนุนหรือว่าผู้ที่หาเสียงผู้ช่วยหาเสียงให้กับพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า <laughs> เพราะว่านี้เข้าข่ายเป็น ผู้ช่วยหาเสียงอย่างไม่เป็นทางการของภูมิใจไทยนะคะ ได้คะแนนไปตรึมเลยทีเดียวนะคะ